ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตรา
เล่าให้ฟังอีกทีสิครับว่าครั้งที่แล้วที่เรามาคุยกันเมื่อปลายปีห้าสามนะฮะตอนนั้นเป็นรุนแรงแค่ไหนยังไงฮะ
บวมค่ะ แล้วก็จะมีช้ำตามข้อ
อืม บวมช้ำตามข้อ
ค่ะ แล้วก็เวลาแบบ ตอนเย็นจะแบบหนาวหนาวร้อนๆนะคะ
ครับอืมนั่นคืออาการรุนแรงไหมฮะ
ค่ะ รุนแรงค่ะ
ไปหาหมอคุณหมอบอกว่าไงฮะ
อ่า ตอนแรกคุณหมอบอกว่าเป็นรูมาตอยด์อะค่ะ
ตอนแรกคุณหมอสันนิษฐานว่าเป็นรูมาตอยด์
ใช่ค่ะ
แต่แล้ว
แต่แล้วก็สรุปแล้วคือเป็น SLE
เป็น SLE
ค่ะ
ตอนนั้นคุณหมอให้คำแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพยังไงฮะ
ก็กินยาโรงพยาบาลนะคะ อืม
กินยาโรงพยาบาล
ค่ะ
ทานยาไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ
ทานยาไปเรื่อยๆค่ะ
ให้หาย
อ่า ให้หาย
เออ
<laughs> ค่ะ แต่มันก็ไม่หายอะค่ะ
ทาน ทานกี่ตัวยังไงบ้างฮะ
เออเยอะมากค่ะทั้งเพนิซิลลินแล้วก็อ่าแอนดรอกแซนแล้วก็ ยาลดความดัน ค่ะ
มีโรคอื่นแทรกซ้อนด้วยไหมฮะดู
แล้วก็ มีค่ะ
ตัว
ก็จะเป็นความดันนะคะเพราะว่าทานใช่
อ๋อคุณเกศเป็นความดันอยู่ด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องทานด้วย
ค่ะ
อาจารย์ครับปกติคนที่เป็น SLE คุณหมอจะจ่ายยาในกลุ่ม กลุ่มไหนอย่างไรครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้สเตียรอยด์ค่ะ เพราะมันจะไปกดภูมิคุ้มกัน เพราะว่า SLE นี่ก็คือเอ่อร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันที่ผิดไปจากปกติ
อืม ครับ
ซึ่งปกติระบบภูมิคุ้มกันนี่จะคอยดูแลปกป้องเราจากสิ่งแปลกปลอม เช่นพวกเชื้อโรคหรืออะไรก็ตาม
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ แต่ว่าคนที่เป็น SLE นี่ก็คือระบบภูมิคุ้มกันจะไปต่อต้านเนื้อเยื่อของตัวเอง
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะต่อต้านที่เนื้อเยื่อตรงไหน
ครับ
บางคนก็ออกมาทางข้อปวดข้อ
อืม
บางคนก็ออกมาทางระบบเลือด
ครับ
อ่อนเพลีย ซีดอะไรเงี้ยนะฮะ บางคนก็ออกมาทางผิวหนัง
อืม
เป็นผื่นเป็นอะไรอย่างนี้นะ
คือเราเรียกกันว่าโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ถ้า แพ้ภูมิตัวเอง เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
จริงๆเขาเรียกเป็น SLE ก็คือ Systemic Lupus Erythematosus นะฮะ
อืม
ถ้าไปยังอวัยวะที่สำคัญ อันนั้นก็ค่อนข้างจะรุนแรง
ครับ
เช่นไปที่ไตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อย่างกรณีของคุณเกศนี่ถ้าไม่ทานยา หรือไปหาหมอไม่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 รู้ตัวก่อน
ก็ข้อก็คงจะบวมแล้วก็จะปวดแล้วก็จะทรมานค่ะ
มันจะช้ำอะค่ะช้ำตามข้อแล้วก็ปวดข้อมาก
อ่าฮะยาแก้ปวดเอาไม่อยู่
ค่ะถ้า ไม่อยู่ค่ะถ้าถูกอากาศเย็นๆอะแบบทรมานอะค่ะ
อืมอืมมีมีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ไหมครับถ้าคนที่เป็นกรณีอย่างนี้
คือปกตินี่เราถือว่า SLE นี่ ไม่ไม่ใช่โรคที่รุนแรง
ครับ
ถ้าดูแลสุขภาพของตัวเองตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด
อืมฮึ
นะคะ คือสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้
ครับแต่ต้องทานยา
แต่ต้องทานยาควบคุมเอาไว้
ตลอดชีวิตไหมฮะ
ก็ต้องตลอดเพราะว่า SLE นี่มันเป็นโรคที่รักษาไม่หายแต่ควบคุมได้
อ๋อฮะคุณหมอให้ยาที่ทานเนี่ยตอนนั้นก็คือทานต้องทานไปตลอด เพิ่มไปเรื่อยๆไหม โอ้เพิ่มด้วยเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้เพิ่มก็ไม่ดีใช่ไหมแสดงว่าอาการมัน
เพิ่มจากเพนิซิลลินจากอ่า ประมาณยี่สิบเม็ดได้อะค่ะเพนิซิลลิน
โอ้โหทานอย่างนี้อยู่กี่ปีฮะ
ค่ะ โอ้
ก่อนที่จะมาเจอบิม
ทานตั้งแต่อายุยี่สิบสองอะค่ะ
ยี่สิบสองจนถึง
ค่ะ อ่าสามสิบ
สามสิบก็แปดปี
ค่ะ
แปดปีนี้ใช้แต่ยาหมอ
ฝึก ใช่ใช้ยาหมอมาตลอดค่ะ
มีไปลองหาแพทย์ทางเลือกทางอื่นสมุนไพรตัวอื่นไหมฮะ
ไม่อะค่ะ ก็มีสมุนไพรบ้างแต่ว่าทานแล้วก็เหมือนเดิม
ทานแล้วก็เหมือนเดิมแต่ตอนนั้นทานก็คือทานไปแล้วก็ยังมีอาการ
ค่ะ ก็ ค่ะ มีค่ะ
ยังมีอยู่บ้าง
เหมือนเดิมค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วใครแนะนำบอกว่าบิมช่วยได้
คุณปุ้ยค่ะ
คุณปุ้ยบอก
ค่ะ
ตัดสินใจลองทายดู
ตัดสินใจเลยค่ะเพราะว่าอยากหายค่ะ
มันทรมานเหรอ
ทรมานค่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรงอะค่ะเหนื่อย
ทานสูตรสีอะไรครับ
อ่าบีมสีเขียวค่ะ
สีเขียวปริมาณ
ค่ะ อ่าเช้าสองกลางวันสองแล้วก็เย็นสองค่ะ
วันละหกเม็ด
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นบ้างครับหลังจากทานไปแล้ว
อ่า ทานหมด ทานไม่กี่วันนะคะปกติตอนเช้าจะแบบงวงเงียแบบเหนื่อยอะค่ะ
อืมอืม
จะไม่ค่อยอยากลุกค่ะ
อืมผมก็ไม่อยากลุกตอนเช้าอ่ะไม่มีใครอยากลุกเลยตอนเช้างวงเงียอยู่แล้ว
อ่าถ้า <laughs> ค่ะ แต่พอทานไปได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วแบบว่าเออแบบสดชื่นอะไรเงี้ยค่ะกระปี้กระเป๋า
อืม อืม
พอหมดกระปุกหนึ่งแล้วแบบตัดสินใจซื้อต่อเลยค่ะไม่ลังเลเลย
ทานไปนานแค่ไหนจนเห็นผลที่เกี่ยวกับ SLE
อืมทานไปประมาณสักสองเดือนค่ะ
สองเดือนเกิดอะไรขึ้นฮะ
ค่ะ ก็คือไปตรวจกับคุณหมอค่ะทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยค่ะ
ทุกอย่างดีขึ้นหมายถึง
ก็มันจะมีเกี่ยวกับไตขึ้นมาด้วยนะของหนูเป็นจะมีไตอักเสบอะค่ะกรวยไตอักเสบค่ะแต่ไปตรวจแล้วก็คุณหมอบอกว่าเออแบบดีขึ้นนะคะจะมีอย่างเดียวคือโปรตีนรั่วในปัสสาวะ
อืม ยังมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าถามแล้วยาคุณหมอก็ทานด้วย
ทานค่ะค่ะ
ถูกต้อง แล้วก็ทานบิมเสริมเข้าไป
ค่ะ
คุณหมอทราบไหมฮะ
ไม่ทราบค่ะ แต่คุณหมอก็สงสัยอะค่ะ
ทำไมไม่กล้าบอก อืมทำไมไม่กล้า
แต่หนูไม่กล้าบอก
คือคุณหมอท่านประหลาดใจไหมฮะ
ก็แปลกจะ
ตอนที่เราไปพบอะฮะ
ใช่ค่ะแกจะแบบเออทำไมไม่บวมทำไมแบบเออดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะแกก็จะลดยาลงมา
อ่าซึ่งซึ่งเป็นวิธีที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ท่านถามไหมว่ามีไปทานอะไรตัวอื่นหรือเปล่า
เคยถามค่ะแต่คุณหมอบอกว่าอย่าไปสิ้นเปลืองเลย
อ๋อ
ให้ทานของโรงพยาบาลอย่างเดียว
คุณหมอบอกว่าอย่าไปสิ้นเปลืองแต่จะทานก็ไม่ว่า
ค่ะ ไม่ว่าค่ะ
ถูกไหมฮะเออเออฮะ
ค่ะ
สองเดือนใช่ไหมฮะ
สองเดือนค่ะ
สองเดือนดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
แล้วยังไงคุณหมอก็ลดปริมาณยาลง
ลดปริมาณลงค่ะ
ค่าอะไรต่างๆก็ดีขึ้นด้วย
ลดค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็นี่ผ่านมากี่ปีแล้วฮะ
สามปีแล้วค่ะ
ความแตกต่างเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอ้แบบ ทุกอย่างดีขึ้นค่ะ อืม
ทุกอย่างดีขึ้น
ดีใจค่ะที่มาเจอบีมค่ะ
ยาตอนนี้ทานยังไงฮะ
<laughs> ทานตอนนี้ทานอ่าเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งค่ะบิมเช้าหนึ่งเม็ด
อ๋อนี่บิมเช้าหนึ่งเม็ด
ใช่ ค่ะแล้วก็บิมเย็นอีกหนึ่งแคปซูล
เย็นหนึ่งเม็ดและยาหมอล่ะฮะ
ค่ะ ยาหมอไม่ได้ทานเลยค่ะ
เอ้ย
ตั้งแต่หนูอืมใช่ค่ะจะทานคู่กับยาคุณหมอประมาณสักสองเดือน
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วเรารู้
หลังจากสองเดือนนั้น
ใช่ค่ะเพราะว่า
คุณหมอก็ให้เลิก
ไม่ให้เลิกค่ะหนูเลิกเองเพราะว่ารู้สึก
เออ
<laughs> รู้สึกว่าทานบีมแล้วแบบว่าก็ลองหยุดดูหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ แล้วแบบถ้าหยุดหยุดยาไปแล้วของคุณหมอแล้วแบบไม่มีอาการอะไรก็เลยหยุดต่อมาจนทุกวันนี้ค่ะ
อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับถ้าใครดูแล้วก็วิธีนี้น่าจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ครับ
ไม่มันต้องขึ้นอยู่ที่ร่างกายของเราค่ะว่าเรารู้สึกดีไหม
ครับ
อาจารย์ครับ
ก็ก็คือเราปรับรู้จักคือเขาฉลาดอ่ะเขาปรับตัวเขาเองโดยที่ไม่ต้องมีใครบอกกันนะครับทีนี้ผมผมอยากจะบอกงี้
อืม
เมื่อตะกี้นี้คือผมประหลาดใจว่า คือสามารถใช้สีเขียวแล้วไม่มีอาการข้างเคียง
หนูทานอ่าจากสีเขียวแล้วหนูก็เปลี่ยนมาเป็นสีชมพูด้วยค่ะลืมบอกค่ะ
ทีหลังตอนหลังใช่ไหม
อ๋อมีมาปรับ
ลืม
ตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่
มาใช้
ก็ทานสีเขียวไปได้ปัก ประมาณสองสามเดือนอะ
สองสามเดือนครับคือยังไงก็แล้วแต่ในระหว่างที่ทานสีเขียวเนี่ยยังใช้สเตียรอยด์อยู่
ค่ะ
ครับ
ไอตัวสเตียรอยด์นี่แหละเป็นตัวที่ช่วยกดไว้กดอาการปวดตรงนั้นไว้
อ๋อ อ่าฮะ
ก็โชคดีนะว่าเราเลิกสเตียรอยด์ตอนที่มันอาการมันหายไปหมดแล้วครับ
อืม
ก็ก็เป็นข้อเตือนใจนะครับถ้าหากว่าใครใช้ ยาอยู่จะมาใช้ตัวสีชมพูเนี่ยเพื่อจะกดอาการเหมือนกับยาเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะ
ครับครับ
ต้องค่อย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 ถอยนะครับค่อยๆถอยไปถ้าถ้าหยุดยาทันทีมาใช้สีชมพูทันที เราจะบอกว่าโอ้เป็นเพราะสีชมพูทำให้ปวด
อืม
จริงๆไม่ใช่เกิดขึ้นจากการลดยาแก้ปวดนะฮะคือตัวตัวสเตียรอยด์
ครับ
นะครับแล้วเราก็จะปวดขึ้นมาแต่ถ้าหากว่าอดรนทนกินต่อไปเรื่อยอาการปวดนั้นมันก็จะหายแต่ทำไมต้องอดรนทนนะ
อืม
ใช่ไหมฮะก็คือว่าคู่กันไปแล้วก็ค่อยๆถอยนะครับ
ครับ
ตอนตอนนี้เราใช้สีชมพูอยู่ ใช่ไหมครับไม่ใช่สีเขียวนะ วันละหนึ่งเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ด
อืม
ใช่ค่ะ
งั้นอธิบายได้เข้าใจได้
อ๋อแต่ว่าก็คือทุกวันนี้โอเคละ
โอเคค่ะ
ไม่บวมไม่ปวด
ไม่บวมไม่ปวดค่ะ
แต่ก็หมั่นตรวจสุขภาพอยู่ทุกๆสองเดือนนะฮะ
ก็ไปไปทุกสองเดือนค่ะคุณหมอนัดก็ไปตรวจปกติค่ะ
อ่ะอย่าชะล่าใจแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ